อยากกินสุกี้ยากี้ชาบูอร่อยอร่อยคิดถึงร้านนี้เลย HITORI SHABU สาขาใหม่เซ็นทรัลเวิลด์ชั้น สาม โซน Japan Avenue บอกเลยฟินมากทั้งสายเนื้อสายหมู โดยเฉพาะเมนูนี้ IbericoPork หมูที่สามารถกินแบบไม่สุกมากได้ โอกาสสำหรับคนไม่กินเนื้อที่จะได้ลองสัมผัสประสบการณ์การกินเนื้อแบบนุ่มฉ่ำละลาย อยากรู้ว่าฟินแค่ไหนตามไปดูพร้อมกันเลย จริงๆ แล้ว HITORI SHABU ก็ไม่ถือว่าเป็นร้านใหม่นะครับ เขามีหลายสาขาแล้ว แล้วตัวเราเองก็มีโอกาสได้ไปกินหลาย ๆ ครั้งแล้วนะครับ ก็บอกเลยว่าติดใจมาก ๆ วันนี้ก็เลยอยากเอามาแนะนำให้เพื่อน ๆ เนี่ยได้รู้จักร้านนี้กันมากขึ้นครับ แล้วที่เราเลือกมาสาขาเซ็นทรัลเวิลด์วันนี้เพราะว่าเขามีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับเปิดสาขาใหม่ด้วย ก็คือสั่งอาหารเซตที่สองเนี่ยลดไปเลย สามสิบเปอร์เซ็นต์แล้ววันที่คลิปนี้ on เนี่ยบอกเลยว่ายังทันโปรโมชั่นนี้กันอยู่นะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นเนี่ยถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ นี้เลย แล้วสำหรับใครที่ยังไม่ค่อยรู้จักร้าน HITORI SHABU นะครับก็ต้องบอกเลยว่าร้านนี้เนี่ยเขาเป็นสุกี้ยากิสไตล์คันไซแท้ๆ และแน่นอนนะครับว่าเนื้อที่เสิร์ฟที่นี่เนี่ยก็จะต้องเป็นวากิวพรีเมียมระดับ เอ ไฟว์ เนื้อลายหินอ่อนสวยๆเลย แต่สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อเนี่ยอย่าเพิ่งหันหน้าหนีกันไป เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาก็มีให้บริการเป็นชุดหมูด้วย แถมยังเป็นชุดหมูดำไอเบริโกที่ถูกเลี้ยงดูมาอย่างดีและผ่านการทดสอบมาแล้วว่าสามารถกินดิบได้ดีแหละครับเป็นโอกาสที่ดีเลยที่เราจะได้รับประสบการณ์ในการกินเนื้อที่ไม่สุกมากที่เขาพูดกันว่ามันฉ่ำละลายในปากว่าเป็นยังไง การสั่งอาหารของที่นี่จะมี สอง แบบนะครับ แบบสุกี้ยากิแล้วก็แบบชาบูชาบู แนะนำว่าระหว่างรออาหารให้ลองศึกษาวิธีการทานนะครับเพื่ออรรถรสถ้าใครสั่งสุกี้ยากิก็จะได้รับน้ำตาลทรายแดงมาหนึ่งกระปุกแบบนี้เลย เพราะว่าสุกี้ยากิสไตล์คันไซเนี่ยเขาจะติดหวานสักนิดนึงนะครับแต่ว่าใครไม่ชอบทานหวานเนี่ยแนะนำว่าไม่ต้องใส่เยอะ แล้วที่นี่เขาก็แยกเครื่องสไลด์ระหว่างเนื้อแล้วก็หมูนะครับสบายใจกันได้ ถึงเวลาความอร่อยแล้วครับน้องพนักงานเอาหม้อส่วนตัวมาเสิร์ฟให้นะครับแล้วก็จะมีซอสสุกี้ยากิกับน้ำเปล่ามาให้ เผื่อว่าซอสมันรสจัดเกินไปจะได้เจือจางลงได้ อาหารหนึ่งเซตเนี่ยบอกเลยว่าปริมาณของเขาไม่น้อยเลยนะครับโดยเฉพาะผักสดที่เสิร์ฟมาในชามโตอันเนี้ยนะครับมากี่ครั้งก็ไม่เคยกินหมดเลยจริงๆ เพราะฉะนั้นนะครับมาแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวว่าสั่งหนึ่งเซตแล้วจะไม่อิ่มเลย แถมเขายังมีพวกเครื่องเคียงแล้วก็ข้าวเปล่าให้ด้วย เครื่องเคียงอันนี้ก็จะเป็นปกติเลยนะครับทุกๆสาขาเสิร์ฟคล้ายๆกัน ก็จะเป็นตัวหอยเป๋าฮื้อทำสุกมาแล้วแล้วก็ผักดองสำหรับตัวไข่ดิบเนี่ยจะได้สำหรับคนที่สั่งเซตสุกี้ยากินะครับอลังการขนาดนี้เอาอะไรมาไม่อิ่มล่ะครับทุกคน เจ้าขวดสีดำตัวนี้คือซอสสุกี้ยากิเข้มข้นนะครับ เวลาเทก็ระวังกันนิดนึงนะ รสชาติมันค่อนข้างจัดเลย แต่ใครเผลอมือลั่นเทโหกไปแล้วไม่เป็นไรครับ ใช้น้ำเปล่าจากขวดขาวเนี่ยเจือจางได้ ซอสงากับซอสป้อนสื่อปกติเสิร์ฟให้คนสั่งชาบูนะครับ แต่ขอจากน้องพนักงานได้ แต่ถ้าเกิดใครสั่งชาบูอยากได้ไข่ดิบ อันนี้เขาคิดตังค์เพิ่มนะครับ สั่งได้เหมือนกัน เป็นไข่ปลอดเชื้อแบบทานดิบได้นะครับ ซึ่งมันสดมากๆแบบไม่คาวเลย ใครยังไม่เคยทานแบบนี้ลองเปิดใจทานดูสักครั้งนะครับ อาจจะติดใจ มาชิมตัวเมนูเครื่องเคียงกันบ้างนะครับ หอยเป๋าฮื้อหนุบหนับเคี้ยวอร่อยมากๆ ผักดองก็กรอบเปรี้ยวอร่อยตัดเลี่ยนได้ดี ชาเย็นตัวนี้ refill สั่งแยกครับ เปิดตัวพระเอกของวันนี้หมูดำไอเบริโก เนื้อสีสวยนุ่มมากๆ กินกี่ครั้งก็ติดใจ ลองเอาไปเทียบกับคุโรบุตะที่สั่งมาก็จะเห็นเลยครับว่าเนื้อเนี่ยแตกต่างกันมากๆสำหรับใครที่ยังไม่เคยชิมหมูไอเบริโกนะครับแนะนำให้สั่งคุโรบุตะมาด้วยจะได้กินเปรียบเทียบแล้วคุณจะเห็นเลยครับว่าความแตกต่างเนี่ยมันชัดมากๆทั้งเรื่องของความนุ่มของเนื้อแล้วก็ความเข้มข้นของรสชาติเลยครับไม่อยากเสียเวลาเสียนาฬิกาอะไรแล้วนะครับเปิดเตาแล้วก็ไปชิมกันเลยดีกว่าครับแล้วต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าวิธีการกินในคลิปนี้ของเราเนี่ยไม่ได้ตรงกับคำแนะนำของทางร้านแบบเป๊ะๆนะครับหลังจากลองกินมาหลายๆรอบเนี่ยก็ปรับวิธีการกินมาเป็นแบบที่เราชอบเรื่องของความอร่อยมันไม่มีถูกผิดนะครับแต่ถ้าเกิดใครมาครั้งแรกเนี่ยจะลองกินแบบวิธีที่แนะนำดูก็ได้ถือเป็นการเรียนรู้วัฒนธรรมครับสำหรับส่วนของน้ำตาลใครไม่ชอบกินหวานเนี่ยแนะนำให้ใส่แต่น้อยนะครับจริงๆแล้วเนี่ยควรรอให้น้ำตาลกลายเป็นคาราเมลสักนิดนึงนะครับแต่อันนี้คือรอไม่ไหวแล้วหิวมากๆเติมซอสสุกี้ยากิลงไปให้เดือดปุดๆแบบนี้นะครับจากนั้นก็หันไปคีบหมูดำไอเบริโกลงมาทีละชิ้นนะครับไม่ต้องรีบพอถ้าใส่ลงไปพร้อมกันหลายๆชิ้นเนี่ยมันจะมีบางชิ้นที่ overcook เกินไปเลยจุดอร่อยเสียดายแย่แต่เอาจริงๆนะครับก็เคยลองมาแล้วนะก็คือเอาหมูไอเบริโกเนี่ยทิ้งไว้ในหม้อพักใหญ่ๆเลยต้องบอกเลยนะครับว่าแปลกมากที่หมูเนี่ยไม่แข็งกระด้างเลยยังนุ่มแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมลองเป็นหมูบ้านเรานะทิ้งเอาไว้แบบนี้ก็คือกระด้างหมดแล้วเมื่อกี้เพิ่งบอกไปว่าให้ใส่ทีละชิ้นนะครับในคลิปนี้ใส่ลงไปสองชิ้นเพราะว่ารอไม่ไหวแล้วจริงๆหิวมากตอนนั้นไอเบริโกเนี่ยถึงแม้จะเป็นหมูที่ได้รับรองว่าสามารถกินดิบได้แต่ยังไงซะก็ควรทำให้มันสุกสักประมาณนึงนะครับเพื่อสุขอนามัยที่ดีแล้วใครที่อยากรู้ว่าทำไมหมูไอเบริโกถึงทานดิบได้เนี่ยก็แนะนำให้ไปลองฟังจากช่องที่เขาให้สาระแล้วกันนะครับสำหรับช่องเนี้ยสาระไม่ค่อยมีขอเน้นกินเน้นเที่ยวแบบติดสบายตามสไตล์เราต่อไปพอเนื้อเริ่มเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลเกือบทั่วแบบนี้ก็จุ่มลงไข่ดิบได้เลยครับจากนั้นก็เอาเข้าปากแล้วก็ฟินแต่ยังไงอย่าลืมนะครับว่าต้องเป็นหมูไอเบริโกนะที่จะสามารถทานแบบเกือบเกือบสุกได้ใครสั่งมาเป็นคุโรบุตะแนะนำให้สุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เชื่อเถอะครับถ้ามาที่ฮิโตริแล้วนะแนะนำให้ลองสั่งไอเบริโกมาชิมสักครั้งครับแล้วรับรองว่าคุณจะติดใจไปตลอดกาล ได้เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยยังอดใจไหวไม่อยากกินสุกี้ยากี้กันอีกแล้วครับถ้ายังไม่พอเจอช็อตนี้กันเลยตายไหมแต่แต่แต่อย่าเพิ่งรีบออกไปครับนั่งดูคลิปของ Pai Young Channel ให้จบก่อนแล้วค่อยออกไปก็ยังทันโปรโมชั่นถึงวันที่ ยี่สิบ ธันวาคม สองพันยี่สิบสี่ เหลือเวลาอีกเยอะอยู่ช่วยกันปั้นยอดวิวให้กับช่องของเรากันก่อนแล้วถ้าอยากให้กำลังใจกับเราก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเรากันด้วยเราจะได้มีแรงพาทุกคนไปกินของอร่อยไปเที่ยวแบบติดสบายแบบนี้กันไปอีกเรื่อยๆใครที่กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องของเราแล้วก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมาณที่นี้ด้วยนะครับอยู่กันแบบนี้ไปนานๆเลยเด้อทานมาสักพักหนึ่งนะครับก็จะเปลี่ยนสไตล์ให้กลายเป็นสุกี้ยากี้น้ำดำอย่างจริงจังแล้วเติมน้ำเปล่าลงไปเลยให้น้องไปละลายรสชาติเข้มข้นจากการผัดเนื้อก่อนหน้านี้ของเราออกมาเติมผักต่างๆลงไปเพื่อเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุปนะครับใครที่ชอบกินหวานๆนิ่มๆเนี่ยก็แนะนำให้ต้มไปตั้งแต่แรกเลยก็ได้แล้วเต้าหู้ของเขาก็ทำถึงมากๆนะครับเนื้อแน่นแต่ว่านุ่มสายเต้าหู้เนี่ยรับรองว่าถูกใจสิ่งนี้แน่นอน
すき焼きはすべてを癒してくれます。甘いタレ絡む牛肉の香り、卵を割って心とろける。
ตัวพระเอกหมดไปหันมาหาพระรองกันบ้างนะครับโคโรบุตะที่เราสั่งมาวันนี้เราสั่งมาเป็น à la carte เนอะเอามาแบ่งกัน สอง คนครับ จังหวะนี้แหละครับที่จะทำให้คุณได้รู้สึกเลยว่าความต่างของหมู สอง ชนิดเนี่ยเป็นยังไง ไม่ใช่ว่าโคโรบุตะเขาไม่ดีนะครับ เพียงแต่ว่าไอเบริโกเขาทำไว้ถึงเกินก็แค่นั้นเอง ใครที่เห็นแบบนี้แล้วอยากจะตามมาอร่อยที่ HITORI SHABU เนี่ยก็สามารถไปตามสาขาที่สะดวกได้เลยนะครับเขามี สิบเอ็ด สาขาทั่วกรุงเทพเลย สะดวกที่ไหนไปสาขาใกล้บ้านของคุณได้เลย แต่ถ้าเกิดใครอยากจะใช้โปรโมชั่นเซ็ตที่ สอง สามสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ย บอกเลยว่ามีเฉพาะสาขาเซ็นทรัลเวิลด์เท่านั้นนะครับไปที่อื่นเกอร์เด้อหวังว่าทุกคนจะถูกใจคลิปนี้ของ Pai Young Channel นะครับ แล้วเราก็ได้เอาของอร่อยๆมาแนะนำให้เพื่อนๆรู้จักกันอีกหนึ่งร้านแล้ว ถ้าถูกใจคลิปสไตล์ Pai Young Channel แบบนี้ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องให้เรากันด้วยนะ ชวนเพื่อนๆมากดไลค์กันด้วยก็ได้ เดี๋ยววันนี้เราจะทานของหวานกันให้เสร็จนะครับ จากนั้นเราก็จะไปกันต่อร้านหน้าแล้ว อย่าลืมติดตามกันไว้ด้วยว่าครั้งหน้าเราจะพาไปที่ไหนสำหรับวันนี้ไปแล้วบายจ้า
すき焼きはすべてを癒してくれます。甘いタレ絡む。